สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องทุกๆคนวันนี้เจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยนะคะ ก็แกะกล่องอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็สถานการณ์โควิดเนาะหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เดินทางนะคะ ไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะ ก็นี่เลยค่ะนะคะ เราเป็นสาวที่ชอบใช้สินค้าบางกลุ่มนะคะที่ อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่า เราถูกใจกับสิ่งนี้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่คนเนาะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างใครจะชอบแบบไหนยังไงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่วัยเราขนาดนี้แล้วนะคะ เราใช้สินค้าประเภทนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออมันดีขึ้นกับผิวเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็พอไม่ได้บินนะคะ มันก็หาซื้อได้เหมือนกันแหละนะคะ แต่รู้สึกว่าด้วยราคาตามเคาน์เตอร์แบรนด์ปกติเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ เราก็เลยลองติดต่อกับน้องดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ได้ท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เราจะสามารถซื้อสินค้าได้ไหม ปรากฏว่านี่ค่ะนะคะ มาแล้วนะคะ ไม่ต้องเที่ยวก็ช็อปได้เช่นเดียวกันนะคะ กับ King Power นะคะ ที่เขามีโปรโมชั่นให้สำหรับเรา และในช่วงนี้นะคะ ก็มี cashback ด้วยนะคะ ในเรื่องของการซื้อสินค้านะคะ ตามโปรโมชั่น cashback ซื้อเท่าไหร่ได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เป็นของขวัญให้กับเรา ก็เลยจัดมาสักนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เห็นผิวขาวๆนี่ก็ใช้นะคะครีม อ๋อไม่ใช่ค่ะนะคะ เป็นผู้อยากรู้อยากเห็นนะคะ ที่ร่วมอยู่ในเฟรมตลอดเวลา <laughs> หาจีน นี่ค่ะตรงนี้จะเป็นล็อกนิดนึง โอเค ใจเย็นนะลูก นะคะ สินค้ามาแพ็คมาแน่นหนามากนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่า จะมีการ แกะระหว่างทาง อืม ใบเสร็จนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นราคาเต็มของเรานะคะ ราคาเต็ม นะคะ นี่ราคาเต็มของสินค้า นะคะ ตอนนี้เขามีเป็นซื้อนะคะ gift voucher หนึ่งหมื่น นะคะ จะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เท่ากับ หมื่นหนึ่งเนี่ยเราได้ฟรี สองพันห้าร้อย นะคะ ซื้อขยับขึ้นไปตาม step ก็จะได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ซื้อ สามหมื่น ซื้อ ห้าหมื่น ก็ได้มากขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าเราซื้อเท่านี้พอสำหรับรอบนี้นะคะ แต่ซื้อทุกเดือน <laughs> ดีไหม <laughs> นะคะ จะซื้อทุกเดือนดีไหม นะ ต้องถามคนจ่ายตังก่อนให้ซื้อทุกเดือนหรือเปล่านะคะ อันนี้อ้อน อ้อนซื้อมาได้แค่นี้นะคะ ช่วงหมดโปรค่ะ อ่า นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนั่นก็คือ SK-II นั่นเองนะคะ มีสองชิ้นนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้นะคะ ตัว Aura Essence นะคะ โฆษณาขนาดนี้นะคะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะนะคะ <laughs> เออ นะคะ ข้อดีของการซื้อ เอ่อ สินค้าที่สนามบินนะคะ นั่นก็คือเราจะได้ไซส์ที่นะคะ ใหญ่กว่าปกตินะคะ นั่นก็คือไซส์นะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ซึ่งถ้าในประเทศเนี่ยจะนำเข้าแต่แค่ไซส์ ห้าสิบ นะคะ กับ สามสิบ เท่านั้นนะคะ ที่สนามบินก็จะมีไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งซื้อไซส์ใหญ่เราก็จะได้คุ้มกว่านะคะ เพราะว่าถ้า เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะคะ ถ้าไซส์ ห้าสิบ เนี่ยมันก็อยู่ที่ เอ่อ เคาน์เตอร์เนี่ยก็อยู่ที่ หกเจ็ดพัน แล้วนะคะ แต่พอเราซื้อไซส์ เจ็ดสิบห้า สนามบินเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เหมือนเราจ่ายเพิ่มประมาณ พันหนึ่ง แต่เราได้เพิ่มอีก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็ขวดประมาณนี้จะใช้ได้นานหน่อยนะคะ ข้อดีของตัวนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้บำรุงถึง อ่า ชั้นผิวด้านในนะคะ ที่จะทำให้ในเรื่องของลดริ้วรอยสำหรับเรา ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ ดูสดใสขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้สวยเหมือนดารานะคะ แต่บอกว่าคุณสมบัติของตัวนี้ก็ทำให้หน้าของเราเนี่ย ซึ่งโดยส่วนตัวของโอเองเป็นคนทำงานหนัก แล้วก็ตากแดดมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวหน้าเนี่ยจะแห้งกร้านแล้วก็ไม่สดใสนะคะ แต่ก็ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาปีนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดที่แปดแล้วเนาะ คิดว่านะคะ ก็หนังหน้า <laughs> หนังหน้าดีขึ้นนะคะ หนังหน้าดีนะคะ ถือว่าเราพอจะสู้กับคนอื่นเขาได้บ้าง จากหนังหน้าที่แบบว่าดูไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณ SK-II นะคะ ที่ช่วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโทนเนอร์นะคะ ที่ใช้คนเดียวไม่ได้ค่ะ ถูกป้ายยาด้วยนะคะ สามีโดนป้ายยา ใช้แล้วติดค่ะ ต้องเช็ดนะคะ <laughs> ใช้แล้วติดนะคะ แล้วเป็นโทนเนอร์ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าสดชื่นดี นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ สองร้อยสามสิบ นะคะ ราคาหน้าเคาน์เตอร์ก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นราคาที่เคาน์เตอร์ห้างก็ สามพัน กว่านะ เพราะฉะนั้นก็ถูกกว่าเกือบเกือบพัน นะคะ อืม นี่ค่ะ นะคะ โทนเนอร์นะคะ เช็ดแล้วชุ่มชื่นผิวนะคะ ผิวไม่แห้ง ไม่เป็นมันนะคะ แล้วก็รู้สึกหน้าสะอาดด้วยสำหรับโทนเนอร์ตัวนี้นะ Clear Lotion นะคะ อืม ก็ไปลองหาใช้กันดูนะ สำหรับตัวนี้นะคะ อืม สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้นะ อืม แต่อย่างนี้ เคล็ดลับหน้าใสของสามีนะคะ วิ่งไปร้อยกิโลหน้าก็ไม่หมองคล้ำก็นี่แหละค่ะนะคะ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะว่าผิวดูดีจากข้างในค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทาครีมกันแดดทั่วไปก็สามารถที่จะเอาอยู่ได้นะคะ สรุปแล้วคนที่ใช้แล้วได้ผลมากที่สุดน่าจะเป็นสามีค่ะนะคะ เพราะว่า <laughs> เปลี่ยนแปลงเยอะมีคนทักเยอะมากว่าสามีดูหน้าใสจังใช้อะไรนะคะ ก็เนี่ยความลับ นะคะ ที่ไม่ลับอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวหาใช้กันดูนะคะ นะคะ สปอนเซอร์จะเข้าไหมคะ โอเคค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ได้ present แค่ของ King Power อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เป็น เอ่อ บล็อกเกอร์รีวิว SK-II ให้ด้วยนะคะ ก็ไปลองหาใช้กันดูนะคะสำหรับสินค้า แล้วก็สำหรับการซื้อสินค้าผ่าน King Power เนาะ ลองติดต่อที่เซลล์เขาดูได้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือสินค้าส่ง เอ่อ อันนี้ส่งสั่งไปตอนติดวันหยุดพอดีนะคะ เพราะนั้นก็สั่งไปวันอาทิตย์นะคะ ได้สินค้าวันนี้นะคะ ก็คือแต่แต่ตอนเย็นแล้วล่ะนะคะ ซื้อ confirm กันเรียบร้อยตอนหกโมงเย็นนะคะ ก็เหมือนกับซื้อวันจันทร์นะคะ ของก็ออกวันอังคารก็ได้วันพุธนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ส่งสินค้าได้เรียบร้อยนะคะ รับสินค้าโทรสินโทรมาแจ้งก่อน รับสินค้าว่าจะมีของจาก King Power เข้ามาส่งนะคะ ก็ดีงามมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ นี่เลยนะคะ สนับสนุนของคนไทย King Power นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวครีมอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกกัน จะบอกว่าครีมซองบางอย่างก็ดีไม่แพ้กันนะ ไม่ใช่แค่เคาน์เตอร์แบรนด์อย่างเดียว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กับเราด้วย กดกระดิ่งดิ้งดังดิ้งดังดิ้งดังนะคะ เอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย ไปละ